โครงการสระบ่อดินขาวเป็นพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีเนื้อที่ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบหก ไร่ โดยเป็นสระกักเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือบ่อดินขาว ซึ่งมีพื้นที่บ่อประมาณ ยี่สิบสาม ไร่ จัดสรรให้พี่น้องประชาชนเช่าเพื่ออยู่อาศัยและทำการเกษตร โดยแบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยจำนวน สองร้อย ไร่ และพื้นที่เพาะปลูกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ มีครัวเรือนผู้ใช้น้ำ หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน ประชากร สี่ร้อยห้าสิบ คน ซึ่งการใช้น้ำเพาะปลูกปัจจุบันมีแหล่งน้ำอยู่ สอง ส่วน คือใช้น้ำจากสระบ่อดินขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ จากคลองชัยนาทป่าสัก หนึ่งร้อย ไร่ ใช้ปริมาณน้ำต่อวัน สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยสภาพที่ผ่านมาประสบปัญหาแห้งแล้งจากน้ำใช้ภาคการเกษตรในพื้นที่ เนื่องจากมีการขยายเขตเส้นทางรถไฟ ทำให้น้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาวงไม่สามารถไหลลงสระบ่อดินขาวได้ ประกอบกับการสูบน้ำจากคลองชัยนาทป่าสัก ท่อส่งน้ำมีขนาดเล็กเพียง สาม นิ้ว ทำให้ปริมาณน้ำในสระไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากปริมาณน้ำถูกกั้นกลางด้วยถนนและทางรถไฟสายเหนือ โดยที่ผ่านมาได้ดำเนินการขุดเพิ่มความลึกของสระ ดึงน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงคือภูเขาวง คลองชัยนาทป่าสัก และน้ำบาดาลเข้ามา สูบโดยพลังงานไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่กลางสระ เก็บไว้ในแท้งส่วนกลางตอนบน เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนใช้โดยรอบสามตำบลใกล้เคียง อีกด้านหนึ่งหากระดับน้ำมีสูงถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้ จะใช้พลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สูบน้ำออกไปยังคลองชัยนาทป่าสัก โดยการสูบน้ำเข้าออก ประชาชนไม่ต้องระดมทุนซื้อน้ำมันมาเติมเครื่องสูบเหมือนแต่เก่าก่อน ครั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดช่องแคและสระบ่อดินขาวตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพระราชทานสระบ่อดินขาวให้แก่พี่น้องประชาชน ตำบลพรหมนิมิตร เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำคัญในการใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ หลังจากต้องประสบปัญหาภัยแล้งต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ประสบนิกรที่พระองค์ท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์
ภูมิใจมากนะดีใจว่าโหยังมีในหลวงท่านมาโปรดอีกองค์หนึ่ง เนี่ยคือว่าจะได้อยู่ดีมีแรงอยู่มีความสุข ภาคภูมิใจพอเห็นรถเขามาเกตก็ดีใจพอรถเขาหยุดก็ใจเหี่ยวตอนนี้ไม่ต้องใจเหี่ยวเพราะในหลวงมาทำให้แล้วก็มีความดีใจมาก
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อให้การดำเนินโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาว พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนในชุมชน หก ด้านด้วยกัน ได้แก่ดิน น้ำ เกษตร พลังงานทดแทน ป่า และสิ่งแวดล้อม พร้อมกับการพัฒนายั่งยืนตามภูมิสังคม ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้อีกทั้งเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรดิน น้ำ ป่า อย่างเป็นระบบ เกิดความมั่นคงด้านน้ำอุปโภคบริโภค และการเกษตร สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ และพัฒนาสระบ่อดินขาว ให้เป็นพื้นที่รองรับการกักเก็บน้ำในฤดูฝนสำหรับน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืนต่อไป